Silver Spring รัฐแมริแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เข้ามาทาง Analog ครับ FM Analog ลิงก์เข้ามาทาง XLX 138 นะครับ เชิญกลุ่มที่ 2 เลยครับ กลุ่มที่ 2 ช้าๆชัดๆครับ ขอสัก 5 สถานี เชิญเลยครับ
Hotel Sierra Zero Bravo Foxtrot X-ray Hotel Sierra Zero Bravo Foxtrot X-ray ปทุมธานีครับ
Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform เพชรบุรี
Echo 24 X-ray Whiskey X-ray Echo 24 X-ray Whiskey X-ray จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม เมื่อสักครู่รู้สึกจะมีซ้อนกันมาสถานีสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมมีจดไว้ได้ 4 สถานีนะครับ สถานีที่ 4 นี่ผมเห็น call sign ขึ้น แต่ว่าไม่มี audio นะครับงั้นเดี๋ยวผมทวนให้นะครับ ถ้ามีใครขาดตกไปที่เรียกมาแล้วไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เชิญเรียกขานได้เลยนะครับสถานีแรกที่ผมจดได้นะครับคือ Hotel Sierra Zero Bravo Foxtrot X-ray Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform Echo 24 X-ray Whiskey X-ray แล้วก็สถานีที่ 4 นี่ผมเห็นหางคีย์นะครับ คือ Hotel Sierra 3 Oscar Uniform Golf นะครับมีใครขาดตกหล่นไปไม่ได้อยู่ใน list นี้เชิญครับ ครับผมไม่มีนะครับ4ก็ไปตาม4ก่อนแล้วกันนะครับ เชิญเลยครับสถานีแรกของกลุ่มนี้นะครับ Hotel Sierra Zero Bravo Foxtrot X-ray Whiskey 3 Kilo India Tango นะครูประจำค่ำคืนนี้เชิญเลยครับที่เสียงดังฟังชัดครับ QOK5 นะครับแบบจบ
ครับสวัสดีครับคุณกิต Whiskey 3 KI3 Hotel Sierra Zero Bravo Foxtrot X-ray สถานี ประจำที่นะครับ ออกอากาศด้วย ICOM V82 Tango ผ่าน hotspot ส่วนตัว ผ่าน ระบบ Dstar REF XLX 911 X-ray นะครับ รับกันได้59ครับ ชัดเจนครับคุณกิตสุขภาพดีและมีความสุขครับ QU 73
ครับผมเช่นกันครับรับได้เสียงดังฟังชัดครับ QRK 5นะครับI V82 Tango นะครับเข้ามาทาง XLX 911 X-ray เสียงดังฟังชัดครับ ไม่มีปัญหา copy นะครับก็ขอบพระคุณครับที่ 73 โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับสถานีต่อไปนะครับ Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform ครับ เสียงดังฟังชัดครับเชิญเลยครับพี่
สวัสดีครับ Whiskey 3 Kilo India Tango Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform อำเภอเมืองเพชรบุรีครับลมทดสอบสัญญาณรถ 59 โดยใช้ icom ID 51ครับ Dstar ผ่าน hotspot ส่วนตัว IEF 910X ครับสวัสดีครับขึ้นครับ QU 73
ครับผมรับทราบครับ QRK 5ครับ hotspot ส่วนตัวนะครับเข้ามาทาง Dstar โดย ID 51นะครับ เข้ามาทาง XLX 910 X-ray QRK 5ครับจากเพชรบุรีนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ สถานีต่อไปเชิญเลยครับ Echo 24 X-ray Whiskey X-ray ครับ
ครับผมด้วยความขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ พี่ Whiskey 3 Kilo India Tango ผม Echo 24 X-ray Whiskey X-ray ครับ QTH อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับ ไปด้วยระบบ Echo Link ครับ Whiskey 3 Kilo India Tango L ครับ รับท่านได้ QK ระดับ 5 ชัดเจนครับ QRU ครับ 73 ครับ
ครับผม ขอรบกวนอีกนิดนึงครับพี่ Echo 24 X-ray Whiskey X-ray Echo Link นี่พี่ใช้อะไรนะครับใช้ คอมพิวเตอร์หรือว่าแอปพลิเคชันอยู่บนมือถือหรือว่าเข้ามาทางยังไงครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆมอนิเตอร์อยู่เขาอาจจะได้ไปลองทำเล่นดูมั่งนะครับEcho 24 X-ray Whiskey X-ray ครับ W3KIT ครับขอข้อความเพิ่มเติมครับพี่
ครับผมเป็นเครื่อง Univa F60 นะครับ ไปด้วยซิมเน็ตครับผมขอบพระคุณครับ QU ครับ 73 ครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ ช่วยแจ้งให้ทราบนะครับก็มา POC นะครับEcholink W3KITKL ครับเสียงเราฟังชัดครับ QOK5 โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับสวัสดีครับ สถานีสุดท้ายของกลุ่มนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมเห็น call sign ขึ้นมาไม่ทราบงั้นเดี๋ยวผมลองเรียกขานดูก่อนแล้วกันนะครับ Hotel Sierra 3 Oscar Uniform Golf ครับ Stand by อยู่ไหมครับถ้า Stand by อยู่เชิญเลยครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณนะครับพี่ Whiskey 3 Kilo India Tango สวัสดีเพื่อนสมาชิก ทุกสถานีแล้วนะครับ Hotel Delta 3 Oscar Uniform Golf QTH อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับเริ่มทดสอบสัญญาณครับรับฟัง QRK ระดับ 5 ครับไม่กระตุกไม่ขาดหายนะครับ ออกอากาศผ่านระบบ VV Switch YSF XLX 138 ครับ เพื่อความภารกิจส่วนที่เหลือด้วยความราบรื่นนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยครับคืออายุ73
ครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้ผม ฟังไม่ทันนะครับ138นี้เข้ามาทางทีวีสวิตนี้เข้ามาทาง Dstar ถูกต้องไหมครับ เข้ามาทาง REF 138ขอ confirm หน่อยครับ
อ๋อผ่านระบบ VV Switch ครับ YSF ครับ XLX 138 ครับ
ครับผมครับผม รับข้อความได้ครับYSF นะครับเข้ามาทาง Yaesu Fusion System ครับ QOK 5ครับขอบพระคุณนะครับที่มา check in สำหรับค่ำคืนนี้ กลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่3นะครับ This is W3KIT Net Control ครับเชิญเรียกขานเข้ามาได้เลยครับกลุ่มที่3ครับเชิญเลยครับ